แล้ว พี่ได้ไงบอลแล้ว
แดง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  โอ้ย มาเร็วมาเร็ว มาแล้วอุ้ย แดงโอ้ย โอ้ยใหญ่เลย อีกสักหน่อยก็ได้นะ มันจะโดดเลย มันดูปลาอะไร ครับสวัสดีครับพบกับพวกเรา kukoo phapleun ครับ วันนี้เราจะพาน้ำ มาตกปลาซาบิกิครับ วันนี้เราอยู่ที่ครับ เกาะราชาใหญ่ครับ มาไดโอครับไดโอสวานหิน เดี๋ยววันนี้มีน้านกครับ น้าโจ๊กครับ
สวัสดีครับ
มารยาทดีมากครับ มึงให้เอาเขาบ้าง โอเคครับเนี่ยครับตอนนี้จะถึงหมายครับ นี่ออกเรือมาตั้งแต่
เริ่มเดินมาสองเลย
บ่ายโมงครับตอนนี้บ่ายสองกว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ที่ก่อนครับจุดนี้ แล้วเดี๋ยว น้านุกับน้าโจ๊กลงทำพิธีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ โอ้ปลาลูก ฮะลูกโดดไปหมดลูกโอ้ปลาโอไหม
ฮะ
โอ้
ตัวเล็ก
โยนไปได้ไหม
โยนได้
โยนระวังนะ
โยนไป
โยน
โยนมันเกิดไกลเลยแต่นะ
ลงเลยนะ
นี่ครับเนาะ
ไป
ถึงพื้นแล้ว
เกือบแล้ว อุ้ยติด
อะไรอะ ถึงไม่ลงผมลงเสีย
เทสก่อนนะ สักกี่ไม้ ถึงนะ
เหยื่อสีไม่หมาไหม
อืมอืม
หมาแล้ว
อืม
ไม่เอาแล้วเว้ย
ปลาหิน ปลาลีหิน
ยิน
ยอดสูงอะแกบอกอยู่
เรียบร้อย
ตอนเล็กๆ
ตอนลง
ตอนลงไป ยังไม่ไหว
กัง
เวลาเช็คชื่ออย่างเดียว
เดี๋ยวเล่นไปเลย โดนแล้ว เราลืมปรับกล้องมาทางนี้ อยู่ไหม
ปลาแดง
บงบริเย่
กดเลย ยังกดอยู่เลย
เต่าลิงอะเต่าลิงเขาเลือกเอาใช้เหรอ
เราดีนะ
มันเหลืองละมันเหลืองมันเต้นแล้วกัน บอกไปเลยว่ะ
หลุดหรือไม่รู้ หลุด
ไม่หลุด
ก็ยังอยู่นะ บงบงบุรีเย่
บง
อุ้ย นี่ปลาโชว์ไป
เล็กเด้งตัวนี้ลูกนะ แต่ยังไม่ว่าใหญ่กว่านี้หน่อย โตโดนไป
แรก
นะ
ขึ้นไม่
เรียกไปใหญ่ อยู่นี่
ทิ้งหมดเลย สองสี่
น้องคนนี้ก็โดน
ดู
นี่ก็โดน มาเอา มาดูจะถ่ายใครครับ มีสองคนมึงค่อยๆติดได้มึงติดทีละคนก็ได้นะ นี่ครับอุ้ยเกาลิง ใหญ่เลย
ริงมาครับเการิง
มาโชว์หน่อยครับ
มาแล้ว
อะไรบงบง
ลูกรักเอ้
บงบงอ่ะ
เก๋าสวยๆอยู่
ไม่รู้แล้วโอ้ฟอง เดี๋ยว
ลูกรักมาแล้ว
นกกับบงบงเกาลิง ไม่แค่ไม่แค่
ปล่อยไปก็ไปกินของกูแล้ว เขียน
อืม อืม อืม
โอ้อะไร ได้ไหม
เก่าแน่นะ
ใช่ เก๋าอยู่
กด
ถ้ากดแล้วทื่อๆเหมือน
มันถือละ
ขยันเคาะนะ
ให้กูเข้าได้ทั้งวันแหละ แต่ท้องไฟเนี่ย
ถึงแล้ว
เดี๋ยวแค่ ตัวไม่ใหญ่เหรอ ได้ผือไม้มีติดแล้ว เดี๋ยวมันก็มีสองมีสาม ไหนวะ
นั่นน่ะเอาลิง
โอ้ยได้ เอาลิงเอาลิงเบ็ดหนึ่งโอเบ็ดเด็กก็ไปสองตาเลย
กลัวไม่อยู่
นี่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว หนักว่ะ ใหญ่อยู่นุกว่ะ
ไม่
เดี๋ยว ผ่าน นะ นี่ใส่สวย เอาลิงเอาลิง โอ้ โอ้ ปลาเลยโจ้ จิบหายแล้วน่าโจโดนแล้วนะ ไม่รู้ปลาอะไร
ไหนแล้วมึง ไหนบงใหญ่คู่
เอาขึ้นจากหน้าดินสักหน่อย เอา ยังกดอยู่ ยังกดอยู่บงบงสอง
ไหมอะ
บงบงสองตัวเนี่ย
บงดำใหญ่คู่
ฮะ
บงดำ
<laughs>
เบ็ด14แล้วนะ
ยังกดอยู่
อาจจะเป็นแดงๆก็ได้
เดี๋ยวมันขึ้นมาดำๆมาใช่ มองไม่เห็นดิ
ไม่เห็น
เบาแล้วนะอะไรวะ
ไม่มันขึ้นมา5 เมตรแล้วจะถึงผิวน้ำ โอ้ ย
บงบง
โอ้ ใหญ่ยิ่งไป
ไอ้ตัวนี้ที่ออกข่าวใช่ไหม
ที่ว่าเป็นไรครบนักดำน้ำ
ไอ้ตัวนี้ที่ออก
สีนี้เลย
บงบง
เอา กดก็ไป กูขึ้น เยือนเบา เอาได้แรงแล้ว เอา ใหญ่โตแล้ว
มันนะเราโจ๊กเนาะ
ดีกัน ได้เหรอ
กูก็ว่ามันขึ้น7 เมตร 70% อ่ะ
อาจจะตาอื่นเด็กกับมึง
ถ้าแดงมันไม่น่าจะมาถึงขนาดนี้แล้วถ้ายังกดอยู่นี่ โอ้เก๋า อุ้ย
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 3ตัว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยบงบงตวง
ว่าแล้วใส่มึงกดกูจัง
นี่ครับนุก 3
มาแล้วครับ
ปลาพวงปลาพวง
ว่าแล้วมันต้องมีมันอยู่ไง
นิ่ง
นุกถ่าย
ว้าว
ไม่ แต่เดี๋ยวเอาขึ้นมารู้แล้วว่ายังไงก็ต้องมีมันอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่
เอา ต้องเอากันแล้ว
เปลี่ยนใจแล้ว
เดี๋ยวมีปลาเก่ง
ใช่
เดี๋ยวมีปลาเก่ง
รู้ว่าจะปล่อยตาล่อเลยเหรอ
นะ
ตาล่อเลยเหรอกูล่อขึ้น
ตาหล่นเนี่ย
เดี๋ยวมีปลาเก่ง ปลาเก่งก่อน
ไปเลยนะ ค่อย
มาแล้ว เกาลิงเกาลิง
บุรี
เงียบตรงไหนแล้วบ้าง ไม่ถึงที อ๋อ
เอาไว้นั่นนู้นนะ
เดี๋ยวมีแต่มันแล้วทีนี้ ยิงแล้ว
โดน
ไม่มีไอตัวมั่วมายุ่ง
โอ้ เดี๋ยวของกูไม่มีบงบงนะ เอา
ใส่เยอะลงก่อน
ทำรอบ
จากไหน
อะไรโอ้ได้
ไม่ต้องเทเย็น
ไม่ได้มันด่ากูเดี๋ยวมันด่ากูเหรอ เอา พี่บงแล้วเดี๋ยว
พี่บง
พี่บงแล้ว
ไม่น่าใช่หรอ ไม่ใช่
แดงล่ะ
ใช้เรือนะรู้เลยนะ
นี่อุ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
มันเพิ่งมากดเดียวมันไม่กดอะไรเลย
มันเพิ่งรู้สึกตัว
เด้งเอาแต่ดีก่อนที่
เพิ่งรู้ว่ากูโดนตาเบ็ด
แต่คิดในใจว่ามันไม่ใช่นะ ถ้ามาขนาดนี้มันน่าจะกดบ้างนะ
จ้ะ
มันแล้ว
สีแดงไหม
มันแล้ว
แดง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  อุ้ย มาเร็วมาเร็วมาแล้วอุ้ย แดงโอ้ย โอ้ยใหญ่เลย
อุ้ยทำไมมีบาดแผลด้วย
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโดนเลย
อยู่ไหมครับ
อยู่
เดี๋ยวนะยังไง
นกเดียวอย่าเพิ่ง
ไปก่อนแล้วนะกูนะ
นั่นน่ะมันโดนในนั้น พลิกเอา
ไปกินนั่นนะตัวนี้ไป
อ๋อ
โลก
เพ่นานแล้วนะ
มา
เรือยังมีความหวังเสมอ
แป๊บ เนาะมันกลืนกับสีเสื้อว่ะ เอาข้างๆเลยนะ เออนี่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 
จะได้เป็นนะ
นี่ไอเนี้ย
ไอ้หยอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ได้
ปลาเขาเรา
พลาด
ภาวนา
เอาขานี่ก็โดนแล้วปูปึ้งปึ้งลงนี่
ภาวนาเลยตัวนี้
เอาไม่ทัน หาที่หนีบกล้องดีวะกู
บงบงปริเย่มา
มา
โดนทั้งลำครับยกเว้นกู ถึงแล้ว เอายัง
สี่ด้วยเหรอ
สี่ตัวโอ้ย
โอ้เป็นพวงเลยโอ้
<laughs> นี่สี่ตัว ลงพอดีนี่
ตีตัวนี้เพื่อนโล
สี่ตัวโจ้โจ้พุ่มพวง
<laughs> ไอ้ลูกเดี๋ยว
แล้ว
อย่าเพิ่งแกะ
เจอโจ้โจ้พุ่มพวงแล้วครับ
<laughs>
ไปกลางแล้ว
พิษแดงเดือด
เฮ้ย
เนี่ยแดงใหญ่กว่าเลย
แดงเดือด
เอาเลยนะ
ไม่พ้น
ไม่พ้นเหรอ
ไม่พ้นไม่พ้น
กองนี้หลอยเว้ย
ฮะ
กองนี้
กองเดิมเหมือนกูนี่
ข้างข้าง มันรอบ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 กองมันไม่ขึ้นกอง กองเลยโอ้ย
อ๋อสองนี่
กองมันเลยป่าเรื่องไหว
สองตัว
ตามไปที่กอง
โอ้
เขาดึงเสาเพลูก
หาเขาเพิ่งครับปีที่แล้วได้ไป6 เฮ้ย9หางไหม7หาง
ยังไม่จบใจว่า
วันนี้ได้หางหนึ่ง ลงถึงเอาเลย
จริงอ่ะ ไปเลยลองดู ไม่ถึงเดียวเอาเยอะ
ตามใจที่เรือไม่จอดท่านะไต่บอก ยังมีความหวังเสมอ
เดี๋ยวไม่อยู่ลูกปลา เอาเข้าไป จกดูแล้ว
บงบง
3 คน
โค้งมาเหมือนโค้ง
เหมือนโค้งเลย
เหมือนคล้องกันมา ใช่คล้องกับไอ้โจ๊กเลยนี่
จริงเหรอ ใช่โค้งกันอยู่
กูก็มีปลานี่
จริงเหรอ
ไม่รู้ปลาใครเดี๋ยววะ
สามสายแล้วมึง จริง
อุ้ย เดี๋ยว
อันนี้ของใครบ้างนี่
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมา
ยกก่อน เดี๋ยว
ยกกดของกูเลย
เดี๋ยว
ใช่ครับน่าจะไปกองนะ
อุ้ย มาเร็ว ทำไมไม่กินของกู อยู่ข้างๆกัน
ไม่มันเลือกกันนะกู
มันเลือกเยอะอุ้ย
เลือกกันนะว่ามันจะกินของใครก่อน
ขี้โม้แล้วนะ
ใส่200ก็ไม่ได้ ตั้งมัน
ทั้ง เนี่ย
เบามัน ตัวเบาเรืออยู่หินเนี่ยไปอยู่ มันไม่ต้องดิ่งนะต้องดิ่งนะ เรืออยู่หินสายอยู่หิน
น้ำเดินเบาๆแบบนี้นะ
บางทีเรืออยู่หินสายอยู่ต้องหิน
อ๋อ
ถ้าเบาเลยนะ
โอ้สอง พอเปลี่ยนเบ็ดขนได้ผลเลยนะ <laughs> กูต้องเปลี่ยนกันนี่
ถ้าว่าไม่ไปนั่นเกะกับเพื่อน
อุ้ย
ไม่สภาพมันก็ไม่เกะแล้ว
หมดสปูนอะ ที่บ้านมีสายเหลือแบบว่าที่บ้านมีสายเหลือ อยากหมดสปูน เบาเลยใช่ไหมตะกัวเล็กๆอุ้ยมันเกือบไป
เกือบแล้วติด
หินเนี่ยรู้สึกมันลามอะ
เรือท่องเที่ยววิ่งเข้าบ้าน
โจ๊ะ
ใช่ไหม
ชัวร์
ใช่ไหม
สักอิดอะ
ความรู้สึกก็เหมือนกับ
เวลามึงวัดอะ
เอาตอนปล่อยไปผมว่านะ
ยอ เมื่อไอ้200ไม้กูได้อยู่เลยนะ
อย่านั่งโต๊ะเนี่ย
ทะลักไอ้อัด
มันกบแข็งเรามีครีมครับ โอ้พอจะเอาครีมมันตกเลย
อ๋อ
มันกบแข็งหัว
ปลากะลังยิน
อ๋อ
ปลากะลังไม่
เอา
คิดว่าไอ้ทีมือ
อยู่
ไอ้ไปกัดตัวดำน้ำได้เผือเรายังงง
อีกแบบนึง
นั่นนะก็มัวหวายอยู่
เยื่อไป
อุ้ยไม่รู้อะไรแล้วนี่โจ้
เหยับข้ามันเนี่ยผู้ดีข้าให้ป่าตอกมั้ง
เบรกสักหน่อยก็ได้นะ
ถ้ากดขนาดนี้ก็หมันนะถ้ากดไม่อันเนี้ย ถ้ากดแล้วทื่อกดแล้วทื่อยังพอได้ลุ้นนะ
บงเลย
ถ้ากดหยุด
อุ้ย
กด
มาแล้ว
บงเลย
ถ้าบงบงลงใหญ่โจ้ ยังกดอยู่เลยนะ กูน่าจะเป็นเก่า
ยังกดเดียวจบ
ยังไม่เห็นตัวของนะโจ๊ะ คาดว่าน่าจะเป็น พี่บงครับ
ปลาย่างครับ คาดว่าจะเป็นปลาย่าง
ไหนวะ โอ้โหแก้มบางจุกแก้มบางแก้มบาง โอ้ยช้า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 แก้มบาง
โอ้ย
อุ้ยปากกว้างด้วย
เกือบหลุดแล้วไอ้โจ๊กเอาเข้ามาในเรือหน่อย
อุ้ย อุ้ยแก้มบาง
เรือบงบงวะ
แก้มบางแก้มบาง เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเพิ่งเอา
ไม่มีแป้ง
โอเคครับตอนนี้จะกลับบ้านครับ กี่โมงแล้ว8:30ครับ โอเคไปดูกันอีกทีบนฝั่งครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ